วิธีการแก้ที่ทำให้คุณน้ำหนักลงเลยทันทีใน เจ็ด วันแรก คือการกิน สาม มื้อต่อวัน
ครับ
ฟังดูโหดร้ายไหมเข็ม
ต้องบอกว่าอย่างถ้าเป็นเราปกติอาจจะไม่ แต่สำหรับเขาผมว่าอาจจะโหดร้าย
อ่า จริงๆอ่ะผมจะบอกงี้ว่าการทานสามมื้อต่อวัน ไม่เคยทำให้ใครตาย ไม่เคยทำให้ใครทรมาน แน่นอนคุณทรมาน เนื่องจากว่าคุณเคยกินจุกจิกมาก่อน
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วร่างกายของเราก็จะอยู่ต่อไปได้ วันนี้ผมจะยังไม่ได้บอกว่าให้แบบเหมือนเออต้องกินโปรตีนเท่านี้ต้องกินข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่จะต้องแบบกินไขมันดีนะ ไม่ใช่ คือคุณยังคงกินตามปกติแหละ แต่ว่าให้คุณกินสามมื้อจริงๆ
ครับ
โดยเว้นมื้อกินมื้อเช้าจริง ๆ โดยที่ระหว่างมื้อก่อนถึงมื้อกลางวันคือไม่กินเลย แล้วก็มากินมื้อกลางวัน แล้วก็ช่วงบ่ายก็คือไม่กินเลย แล้วก็มากินมื้อเย็นแค่สามมื้อต่อวัน เชื่อไหมว่าเจ็ดวันแรกคือน้ำหนักลงกันแบบฉ่ำเดือนแรกนี่ลงกันแบบฟุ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 บแบบนี้แล้วนะครับสำหรับคนที่อ้วน
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าแบบจะมาจับเขานับแคลอรี่เลย จะมาคำนวณทุกอย่างพวกนี้นั่นเลย ผมว่าบางทีมันอาจจะโหดร้ายเกินไปสำหรับเขา
ยากเกินไปครับ